วิธีดูคู่ครองนะครับว่าเราจะได้ใครคนแบบไหนนะส่องกระจกคืนนี้พี่น้อง ตี 4 ตี 3
ตีสี่ด้วย
อย่าเปิดไฟนะครับ อย่าเปิดไฟนะ อย่าเปิดไฟจุดเทียนเล่มเล็กๆจริงพี่น้องไปส่องหน้ากระจกตี
โอ้
3คืนนี้นะ อินชาอัลลอฮ์เลย
ผี
อย่าเปิดไฟนะครับ
ถ้าไม่สนใจ
ห้ามเปิดไฟยิ่งใครอยู่หออย่าเปิดไฟโดยเด็ดขาด จุดเทียนแล้วส่องพี่น้อง เห็นเลย เห็นครับพี่น้องนั่นแหละ ถ้าภาษาไทยก็เรียกเนื้อคู่ใช่ไหมฮะคนไทยก็เรียกเนื้อคู่ครองเรานั่นแหละเห็นเลยพี่น้องในกระจกคืนนี้ ไปส่อง ผมปล่อยไว้อย่างนี้นอนหลับไหม อ้าวบอกแล้วกัน พี่น้องส่องเห็นใครครับ นั่นแหละครับคู่ท่าน อัลคอบีซาตลิลคอบีซีนหญิงชั่วได้ชายชั่ว ตอยยิบาตลิตตอยยิบีนผู้หญิงดีได้ชายดีเราเป็นคนยังไงคู่เราแบบนั้น นะเป็นไปไม่ได้พี่น้องนะครับเรา แนวอะไร Linkin Park อย่างเงี้ย แนวมาคอเนวาน่าแบบนั้นเลยโอ้โหอยากได้เหลือเกินอะไรอ่ะภรรยาสักคนที่ปิดหน้านะแล้วก็หรือไม่ปิดหน้าก็ได้อาจารย์ฮิญาบใหญ่ๆตายุดไม่ขาดกุรอานตลอดอ้าวแล้วมึงอยู่แบบไหนอ่ะก็อยู่แบบนี้อาจารย์เนี่ยขาดบ้างละหมาดบ้างนะวันศุกร์ถ้าขยันก็ไป อย่าหวังเลยครับพี่น้องมีเงินเดือน เดือนละหมื่นแต่อยากขับ Mercedes-Benz 2 ประตูลำบากนะ อยากได้คนดีทำให้ดีพี่น้องอินชาอัลลอฮ์ได้คนดีนะครับ